สวัสดีค่ะ พี่เมย์จากช่อง Mathineehandmade นะคะสำหรับคลิปนี้พี่จะสาธิตวิธีการถักดอกไม้นะคะ ดอกไม้8กลีบ ถักจากลาย double crochet นะคะ ที่เป็นเหมือนเกล็ดน้องเข้นะคะ ออกมาเป็นลายดอกไม้แบบนี้ นะคะ เอาไว้ตกแต่งที่คาดผม ที่มัดผมนะคะ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ พี่ใช้ไหมพรมยี่ห้ออีเกิลเส้นขนาด4 ply นะคะ เข็มโครเชต์ที่ใช้เข็ม 3.5 มิลนะคะ ถ้าเทียบกับเข็มทอง2หัวนะคะ 3.5 มิลจะเทียบกับเข็มทอง2หัวเบอร์ 6/0 นะคะ สีตามชอบนะคะ เดี๋ยวพี่สาธิตให้ดูนะคะ เราจะเริ่มจากตรงกลางนี้ก่อน นะคะ เรามาเริ่มทำมือถักกันเลย คล้องไหมเป็นวงกลม นะคะ แล้วก็ถักโซ่ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ถัก single crochet ค่ะ ถัก single crochet 8คูณ2เป็น16นะคะ อันนี้นับ1นะคะ ทั้งหมด16หลักค่ะ6แล้วนะคะ10ถ้ามันชิดเราก็เบี่ยงออกมาได้ 11 12 13 14หลักที่15หลักที่16นะคะ single crochet คือลาย X คือลายคอทออันเดียวกัน ก่อนที่จะถักหลักที่16เอาเข็มแทงลงไปแล้วรูดนะคะ รูดเสร็จแล้วงัดห่วงขึ้นมาแล้วรวบเป็น single crochet หลักสุดท้าย เอาเข็มแทงไปที่โซ่หนึ่งที่เริ่ม หลักหนึ่งที่เริ่มนะคะ แล้วดึงผ่าน พอดึงผ่านเสร็จแล้ว เราเก็บเศษไหมเลยค่ะ อันนี้เป็นตรงกลางนะคะ ใครจะถักเป็นสีเดียวก็ได้นะคะ แต่ถ้าถักสองสีเราจะเห็นลายออกมาแบบนี้ เก็บไหมนะคะ แทงลงไปตรงช่องโซ่อันแรกนะคะ แล้วเก็บด้านหลัง เก็บซ่อน ตรงนี้ดึงให้ชิด เก็บซ่อนเศษ หน้าตางานจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเกสร เดี๋ยวเราจะเริ่มวิธีถักกลีบนะคะ เราจะถักฐานแรกของการถักกลีบนะคะ ด้วยไหมต่างสี อันนี้พี่ใช้สีเทานะคะ แทงลงไปตรงโซ่ค่ะ มันจะมีโซ่ทั้งหมด16โซ่นะคะ ดึงไหมเข้ามา เริ่มงานตรงนี้โดยการถัก โซ่3ลายที่เราจะใช้ถักคือ double crochet double crochet คือ F คือพอหนึ่งคออันเดียวกันนะคะ ไหมตรงนี้รวบมาเลยนะคะ 2ครั้งนะคะ 2ครั้งลงไปที่หลักเดิม คั่นด้วยโซ่3พันหัวเข็มค่ะ ข้ามตรงนี้มา1ช่อง ลงช่องถัดไป นี่นะคะ ข้าม1นะ double crochet 2ครั้งในช่องเดียวกัน คั่นด้วยโซ่3ข้าม1โซ่3นะคะ ข้าม1ถักวนมา มันจะเก็บเศษไปด้วยนะคะ เก็บเศษไหม นะคะมาถึงตรงนี้เราก็ตัด ได้เลย ตัดให้ชิด คั่นด้วยโซ่3ค่ะ 1 2 3 4 5หลักที่7งานจะจบที่หลักที่8นะคะ โซ่3นี่ค่ะ หลักที่8โซ่3ตรงนี้ ตรงโซ่3ที่เริ่มแทงตรงโซ่3แล้ว ดึงผ่าน เดี๋ยวเราจะเริ่มถักเกล็ดจระเข้นะคะ แถวดอกนี้จะมีทั้งหมด3แถวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักแถวนี้ แถวนี้มันจะถักบนนะคะ งานเราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน นี่นะคะ เริ่มวนมาแบบนี้ นี่นะคะ วนมาอย่างนี้ ถักให้ดู มันจะเริ่มที่ครึ่งหนึ่งของฝั่งนี้ก่อนนะคะ เราก็เลื่อนห่วงมา โซ่นะคะ เลื่อนห่วงมานี่ ดึงผ่าน เอาโซ่3ขึ้นตรงนี้ค่ะ โซ่3นะคะ แล้วถัก double crochet ลงไป3ครั้ง 1 2 3รวมกับโซ่ด้วยจะเป็น4นะคะ พอเสร็จแล้วพันหัวเข็มค่ะ หมุน หมุนมาลงครึ่งนี้ ครึ่งของไอตัว double crochet มันจะอยู่คู่กันนะคะ เราขึ้นคู่ข้างนี้ก่อน เราขึ้นข้างนี้ แล้วพันหัวเข็มมาขึ้นอีกข้างทางนี้ ถัก4ครั้งค่ะ นะคะ ตอนนี้เราได้ตัวงอตัวนี้แล้วนะคะ เนี่ย ตัวงอตัวนี้ ต่อไปเราจะวนมาถักตัวแหลม แล้วก็กลับมาตัวงอ พอถักตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ งานจะอยู่ท่านี้นะคะ ถักตามพี่เลยนะ เอามือจับแบบนี้ค่ะ มันจะบิดมา ลงช่องนี้ ถัก double crochet 5ครั้ง พอ5ครั้งเสร็จแล้วนะคะ โซ่3พอโซ่3เสร็จแล้วแทงตรงนี้ค่ะ แทงแบบนี้นะ แล้วดึงผ่าน เอามือจับอย่างนี้นะคะ มือจับแบบนี้ ดึงผ่าน มันจะเป็นปุ่ม พันหัวเข็มค่ะ ลงไปที่เดิมตรงนี้ 5ครั้ง double crochet เรากลับมาดูงานเรา กลีบเวลาโชว์ด้านนี้นะคะ นี่เราได้แล้ว1งอ เห็นไหมคะ ทีนี้พอมันมาด้านนี้เสร็จเราต้องบิดกลับค่ะ เมื่อกี้เราถักทางนี้ใช่ไหมคะ เราบิดงานกลับมา พอบิดงานกลับมานะคะ เราจะถัก double crochet เหมือนเดิม เห็นไหมคะ บิดงานกลับ มันจะบิดไปบิดมา บิดงานกลับมาฝั่งนี้ บิดตามพี่เลยนะคะ ตอนแรกจับแบบนี้นะ บิดกลับค่ะ บิดกลับมาถักตรงนี้ double crochet 4ครั้ง พันหัวเข็ม บิดอีกรอบนึง บิดมาถักครั้งนี้ นะคะ 1 2 3 4งานจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ จับตามพี่เลยนะคะ พอ4อย่างนี้เสร็จแล้ว เอามือจับทางนี้ค่ะ ถักตรงนี้ ตรงนี้5นะคะ 1 2 3 4 5 โซ่3แทงตรงนี้ เอามือนิ้วกลางช่วยจับ ลูดผ่าน พอลูดผ่านเสร็จแล้วพันหัวเข็ม double crochet 5ครั้ง 1 2 3 4 5พันหัวเข็ม หมุนกลับ หมุนกลับมา มันจะมาเจอ double crochet ถักตรงนี้ double crochet 4ครั้ง มันจะหมุนกลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะ ทำตามที่พี่ถักให้ดูเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พอ4อันนี้เป็นด้านโชว์นะคะ พันหัวเข็ม หมุน มาลงตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ 2 3 4ตรงนี้เป็นตัวงอ เห็นไหมคะ นี่เราได้งอ3ตัวแล้ว 1 2 3พอตัวงอเสร็จแล้ว หมุนกลับมาถักทางนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น5แล้วก็ทำปุ่ม 2 3 4 5โซ่3ทำปุ่ม รวบ แล้วก็ double crochet อีก5หลักเนี่ยค่ะ ด้านที่โชว์จะเป็นด้านนี้ ถักวนมาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมาปิดหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ ถักวนมานะคะ มันจะเวลาถักมันจะถักแบบนี้นะ หมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย งานออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวจะมาดูวิธีปิดงานนะคะ หลังจากที่เราถักวนมาเรื่อยๆนะคะ ตอนที่เราเริ่มตรงนี้นะคะ เราเริ่มแบบนี้ แล้วเราก็ถักวน ถักวนมานะคะ จนตอนนี้เราได้ 1 2 3 4 5 6 7 ได้7กลีบแล้วนะคะ เรามาดูช่วงสุดท้ายค่ะ ตรงนี้หลังจากที่เราถักกลีบเสร็จแล้ว เราหมุนเหมือนเดิมนะคะ หมุนกลับมาด้านนี้ เนี่ยพลิกกลับมานะคะ ตรงนี้ถัก4 double crochet 4ครั้ง พันหัวเข็ม พลิกกลับ ตรงนี้4ครั้ง ถักกลีบสุดท้ายนะคะ สุดท้ายอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ตรงโซ่3นี่นะคะ โซ่3ตรงที่มันเชื่อม ถักกลีบสุดท้ายโดยการถัก double crochet 5ครั้ง เวลาถักนะคะ เอาตามแรงของหัวเข็มอะค่ะ ไม่ต้องตึงมาก ถักสบายๆมือนะคะ คั่นตรงนี้ด้วยโซ่3แล้วดึง ปุ่ม ดึงปุ่มนะคะ เราจะปิดงานแล้วนะคะ ไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อนนะคะ หลักที่5พอหลักที่5เสร็จแล้วนะคะ มันจะมาเชื่อมกับตรงจุดเริ่มต้น ตรงนี้ที่เราเริ่มด้วยโซ่3ตอนที่เราเริ่มอันแรกเลยค่ะ เราก็แทงลงไปตรงโซ่3แล้วเราก็ดึงผ่านออกมา พอดึงไหมออกมาเสร็จแล้วนะคะ เรา ดึงออกมาแบบนี้ แล้วเราจะเก็บเศษ ถ้าเราจะเอาไว้เย็บก็ซ่อนไปถึงด้านหลังนะคะ ตรงนี้เวลาเราจะเก็บเศษนี่นะคะ มันจะมีลูกโซ่อันต่อไปตรงนี้ค่ะ แทงลงไปตรงโซ่ตรงนี้ นี่พอดึงเสร็จแล้วมันจะเชื่อมกันเห็นไหมคะ แล้วเราก็ซ่อนไปด้านหลัง ถ้าเราจะเอาไว้เย็บก็ได้นะคะ หรือเราจะตัดทิ้งเลยก็ได้ ถ้าจะเย็บก็ค่อยใส่ไหมเข้ามาใหม่ก็ได้ค่ะ ซ่อนเศษไหม แล้วเราก็ตัด เราก็จะได้ดอก ไม้8กลีบ จัดกลีบนิดนึง เนี่ยค่ะ ที่บอกว่าถ้าตรงกลางเป็นสีต่างออกไป มันจะดูเก๋ๆเนี่ยค่ะ ได้แล้วดอกไม้8กลีบ เอาไปแต่งที่คาดผม ไปแต่งโบมัดผมก็สวยนะคะ ตรงนี้ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ